สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Red Dead Redemption Online นะครับ เดี๋ยววันนี้มาหาสมบัติกัน วันนี้ผมมีแผนที่สมบัติอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ไปหาเลยนะครับ นี่ 1 2 3 4 5เรามีแผนที่สมบัตินะครับอยู่ 6 อัน เดี๋ยวเราไปทยอยตามหาสมบัติกันเนี่ยเราเริ่มจากอันนี้เลย East Watson หรอ อ๋อ เราใกล้ๆเลยนี่นะเดี๋ยวเราขี่ม้าไปเลยนะครับ หวังว่านะฮะ จะเป็นแค่การไปหาสมบัติเฉยๆนะฮะ คลิปนี้กลัวเหลือเกินเนี่ย <laughs> คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้าง open นะฮะ มันจะมีเหตุการณ์มีอะไร random มาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นจาก NPC เองหรือว่าจากผู้เล่นเองนะครับ เวลาผมทำคลิปบางทีก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ นะฮะ โอ้ย ตกน้ำ ถนนมีไม่วิ่งนะฮะ ไม่วิ่ง <laughs> วิ่งขึ้นเขาขึ้นป่าอยู่ขึ้นดอยอยู่เนี่ย คือไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมคือแบบผมไม่ชอบวิ่งบนถนนอะผมชอบวิ่งตัดอะกะว่าแบบจะ save เวลาอะไรเงี้ยนะ แต่บางทีก็ไม่ค่อย save อะอ้อมกว่าเดิมก็มี เดี๋ยวเราลองวิ่งออกทางรถไฟดูนะ นี่ไง ชนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สงสารม้านะอ่ะกินหญ้าก่อนลูก ขอโทษนะลูก <laughs> โอ้โห อยู่ในป่าอยู่ในดงเลยเหรอ หยิบปืนก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้น อ่ะเดี๋ยวเราเดินหานะครับ เราเปิด Eagle Eye ฮะ เออยู่ไหนนะ บ้านใครอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยวซวย ดูก่อน มาม่าวัตสัน อ๋อ คนนี้ โอเค <laughs> สีสัวไป เดี๋ยวซวย เดี๋ยวไม่ได้หาสมบัติ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นแทนอะ <laughs> ได้ยินเสียงหมีแว่วๆด้วยนะ เจอมาก็ปิดคลิปนะฮะ <laughs> นี่ไง นี่ไง มาเลย กูว่าแล้ว
Run.
กูว่าเลย ดูม้าเราดิ ม้าเราหล่อนไปแล้วดู <laughs> มาแล้ว ไป เอ้าม้าบักม้าบักม้าไม่วิ่ง ต้นไม้บังอีกม้าเราช็อตไปเลยนะฮะตอนนี้กดวิ่งไม่วิ่งนะครับ ไง ยังไง ยังไง เรามาหาสมบัตินะครับ เราเจอหมีแล้วก็แวะยิงสักหน่อย <laughs> เป็นเรื่องปกตินะฮะ <laughs> Grizzly West ไม่มีถ้ำหรือเปล่านะลองวิ่งดูรอบๆนะครับ ซอกนี้หรือเปล่า นี่ไง ถ้ำจริงด้วย เจอแล้ว นี่ไง ว่าแล้วเป็นถ้ำจริงด้วยนะครับ โอเค เจอแล้วนะสมบัติของแรกหาตั้งนาน เปิดหีบแล้วเราหยิบรางวัลมาเลย 50 AP โอ้ได้ทอง 1 ก้อนนะ แล้วก็เงิน 84 ดอลลาร์ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยนะครับ เรามาถึงแวนฮอลแล้วนะครับ มาถึงก็เจอของเลย <laughs> คือจริงๆตอนแรกอะผมคิดอยู่นะว่า เอ๊ะเราจะไปหาสมบัติกันแล้วก็ collect ของไปด้วยเลยดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คิดว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะนานเกินนะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้มันแวะทำเยอะเกินไป เฮ้ย อย่ายิงนะ เดี๋ยวนี้เห็นคนละระแวงมากเลยเล่นเกมเนี่ย เอ้ย ตัวอะไรวะนะ งู ควบตามเรามาปะเนี่ย ชักปืนมันอะ <laughs> ระแวงไปหมด ขอหาสมบัติเฉยๆได้ไหม เราทักทายเอาก่อนนะ อะไรอะ ชักปืนทำไม นั่นไง
อย่าอย่า
มึงยิงกูยิงนะ
อย่า อย่าอย่า
<laughs> ตามทำไมเนี่ย <laughs> เมกุ0410เลเวลเท่าไหร่ในเมกุ200อย่ามายุ่ง ในตัวเกมหลักมันในโหมดออฟไลน์ก็มีแผนที่สมบัตินะครับ คือในโหมดออฟไลน์นี่ผมรีบเล่นให้มันจบเนื้อเรื่องเลยนะฮะ quest เล็กๆ quest ย่อยก็ไม่ได้ทำเลยนะครับไอ้นันตามมาแล้วป่ะน่ะ ไม่ใช่นะ ใครก็ไม่รู้ ชักปืนรอเลยกู <laughs> อะไรวะ จะมาหาสมบัติเนี่ย วิ่งตามกันทำไมเนี่ย แน่ จะมาคล้องทำไม ตามทำไมเนี่ย เดี๋ยวลองถามดูนะ ไอ้มา จะวอเหรอ ได้นะ กูไม่หาแล้วสมบัติอะ ตายแล้วมึง
3 days later.
อ๋อธนูระเบิดนะฮะ
Day 4.
เลิกไร้สาระนะฮะ หาสมบัติต่อ <laughs> อ้าวเจอแล้วนี่อยู่นี่ไงสมบัติโอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เจอสมบัติแล้วเดี๋ยวเราไปกันที่ต่อไปเลยเดี๋ยวไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะที่ต่อไป <laughs> เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้หาสมบัติดีหรอก <laughs> คนชวนตีอีกนะครับ คือโอเคถ้าเป็นแบบเล่นเวลาเล่นปกติอะไรเงี้ยมันไม่เท่าไหร่ไงเนี่ยแต่เวลาจะมาอัดคลิปทำคอนเทนต์เนี่ยจะมาหาสมบัติเนี่ย อ๋อบริเวณนี้เป็นทะเลสาบนะครับเดี๋ยวเราลองวิ่งเลาะ ริมน้ำดูก่อน100 ดอลโอเค อยู่สตรอเบอรี่อ๋อก็ใกล้ๆเขาวาเลนไทน์ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนแล้วก็กลับมาตรง Citadel Rock แล้วก็ไปตรงนู้นที่ไกลๆนะเป็นป่าที่โล่งๆเรียบๆไม่น่ามีอะไรนะฮะคือที่มาเปิดหาสมบัติเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะเงินหมด <laughs> แถวน้ำตกแน่เลยอะ คือน้ำตกตรงเนี้ยเหมือนมันมีทางเดินไปข้างหลังนะ ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะ มีคนอยู่แถวนี้ด้วยนะ หวังว่าจะไม่มาทำอะไรวุ่นวายกับเรากันแล้วกัน แต่ว่าจอยไม่ใส่เอ้ยนั่นไง ใช่เปล่า ใช่นะ เมื่อกี้เห็นไกลๆนึกว่าเป็นพวกดอกไม้อุ้ย มีศพคนด้วย นักโทษนะฮะ สงสัยก็น่าจะแบบ ตกลงมาแล้วขึ้นไม่ได้เหรอ มาตายตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมย้อนไปดูทางให้นะครับว่ามันมีทางที่มาง่ายๆหรือเปล่า ตรงนั้นมีสะพานนะครับ แสดงว่ามาจากสะพานตรงนั้นแล้ววิ่งมาได้นะ น่าจะเป็นสะพานตรงนี้นะบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะกับการล่าสมบัตินะครับ ก็อย่างที่ผมกลัวเลยนะฮะ <laughs> มีนู่นมีนี่มาขัดขวางนะฮะการหาสมบัติของเรา แต่ว่าก็ได้สมบัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ น่าจะได้มาประมาณ 600 500 600 ดอลได้นะฮะ ก็ใครที่มีแผนที่สมบัติค้างอยู่นะครับ ก็อย่าลืมมาตามล่าหาสมบัติกันนะครับ ฝากกดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเล่นเกมเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ